อ่า สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ผมแล้วนะครับในหนึ่งล็อกเกอร์นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำว่าวนะครับ ตามจริงก็จะถ่ายตั้งแต่แรกแหละครับ แต่ว่ามันไม่มีเวลานะครับ เพราะแบตผมหมด อ่า ตอนนี้นะครับก็ อุปกรณ์ก็คือมี ปากกาเมจิกนะครับหนึ่งแท่ง แล้วก็เทป เทปอะไรก็ได้ เทปตามเทปใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ เชือกว่าว ที่ขาดไม่ได้เลยคือเลยคือกรรไกรนะครับ วิธีแรกครับ เอาไม้ไผ่นะครับ ขนาดยาวเท่าไหร่ก็ได้ครับ ตามต้องการแต่ว่าปีก ที่จะต้องทำนะครับ ต้องยาวกว่าตัวกลางของว่าวนะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็เนี่ยครับ ใช้ได้หรือ ปืนกาวก็ได้นะครับ เพื่อความแน่นหนานะครับ เชื่อมตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นกากบาทนี้นะครับ เสร็จปุ๊บมาก็จะมีหนังสือพิมพ์ด้วยนะครับ หนังสือพิมพ์ เมื่อทำนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ ทำเชือกมาอย่างนี้เลย กล้องอาจจะซูมไม่เห็นเชือกนะครับ เอาเชือกผูกกับตรงไม้ตรงที่เป็นปีกนะครับ ผูกกับเชือกเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาไปผูกกับหางข้างหลังนะครับ แล้วก็ แค่นี้ครับ ส่วนปากกาเมจิก อาจจะมีบางคนถามว่าเฮ้ยเอาไว้ทำอะไร ปากกาเมจิกนี้เราเอาไว้ตกแต่งนะครับ ปากกาเมจิก อะไรก็ได้ครับ สีดำสีเหลืองอะไรแล้วแต่ คุณนะครับ จะใช้สีป๊อตเตอร์ได้นะครับ ส่วนหางเราใช้ทำเป็น เชือกปอนะครับ ฉีกฉีกเอานะครับ อ่า ตอนนี้เราทำอยู่ เมื่อได้กระดาษ หนังสือพิมพ์มาแล้วนะครับ ให้ตัดเอาเอา ว่าวโค้งว่าวนะครับ วางไปลงไปในหนังสือพิมพ์นะครับ แล้วก็เอากรรไกร ตัด อย่างเงี้ยครับ ตัด ไม่ใช่ตัดหมดเลยนะครับ ตัดให้เหลือนิดนึงนะครับ ในการทำว่าวนะครับ อ่า เสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ่า เสร็จแล้ว ตัวนี้นะครับ เทปนะครับ อ่า นะครับ นะครับ อ่ะคนทำนี่ก็นิ่งเกินเลย จะไม่พูดอะไรแล้วครับคนทำ
ไม่กะวิวไปดู
อ่าอืมวันนี้คนทำเขาไม่พูดอะไรนะครับ อ่า ตัดให้เป็นว้าวๆอย่างเงี้ยครับ เพื่อการเวลา มุดจะพับเข้าไปจะพับจะพับเข้าไปครับ ถ้าพับหมดเลยมันก็มีโอกาสเสี่ยงที่กระดาษจะขาดนะครับ ก็เราเลยต้องตัดนิดนึง บางคนถามว่าใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ทำไม ก็ แล้วแต่ครับ จะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้ กระดาษ เอ สี่ ก็ได้ กระดาษ เอ สี่ ก็ต้องต่อกันหลายๆแผ่นหน่อย หรือ จะเอาให้แน่ๆเลย ก็คือกระดาษว่าวนั่นเองครับ